ตอบได้แค่นี้ค่ะว่า อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นลูกเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยว่าลูกจะใช้ความรู้ความสามารถที่เขาไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยเนี่ย ทำงานให้ประชาชนผู้ยากไร้ได้ยังไง เราได้ให้ลูกกับแผ่นดินแล้วค่ะเราเกิดมามนุษย์เราเอาอะไรไปไม่ได้อะค่ะแต่จะฝากสิ่งที่ดีๆไว้ให้กับสังคมอย่างน้อยแม่แดงก็ได้ฝากบุคลากรที่มีคุณภาพ และแม่แดงก็เชื่อมั่นด้วยเชื่อมั่นในตัวลูกชายด้วยว่าเขาจะเป็นคนที่ดีทำงานให้กับสังคมและส่วนรวมได้ดีที่สุดคงไม่สร้างชื่อเสียให้แม่แดงได้อับอายขายขี้หน้า ชีวิตของเขาเกิดมาเพื่อเป็นคนของแผ่นดิน เขาไม่ใช่ลูกแม่แดงแม่แดงให้กำเนิดเท่านั้นเอง ทางเดินข้างหน้าของเขาเนี่ยคืออุดมการณ์ที่เขา เขาเคยพูดไว้ตั้งแต่สมัยเขาตัวนิดเดียวเขาอยากเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยตั้งแต่อายุสามขวบสี่ขวบ เขาเป็นแบบนั้นมาจริงๆค่ะแล้วเขาไม่เคยคิดจะทำอย่างอื่นแล้วนอกจากทำการเมือง แล้วแล้วหัวใจของเขาเนี่ยคือประชาชนสโลแกนของเขาเขาคิดเองนะคะ หัวใจคือประชาชน เขาลงพื้นที่นะก็จะมีความสุขมากนะคะแล้วก็ แม่แดงก็คิดว่าช่วงเว้นวรรคเขาก็ได้ไปเรียนปริญญาเอก จบแล้วค่ะจากเอ่อ เอ่ออะไรม.ลาดกระบังอะไรทหารลาดกระบัง นะคะ ก็ กลัวประชาชนจะลืมเหมือนกันแต่ยังไงปรีชาพลก็จะทำงานให้บ้านเมืองจนกว่าจะหมดลมหายใจมั้ง แม่ไม่รู้จะได้เห็นเขาหรือเปล่า เพราะที่เขาจะก้าวไปสู่จุดที่เขาต้องการนะนะคะเพราะว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แม่แดงอะ ค่ะก็ เราได้ให้ลูกกับแผ่นดินแล้วค่ะเราเกิดมามนุษย์เราเอาอะไรไปไม่ได้อะค่ะแต่จะฝากสิ่งที่ดีๆไว้ให้กับสังคมอย่างน้อย แม่แดงก็ได้ฝากบุคลากรที่มีคุณภาพ และแม่แดงก็เชื่อมั่นด้วยเชื่อมั่นในตัวลูกชายด้วยว่าเขาจะเป็นคนที่ดีทำงานให้กับสังคมและส่วนรวมได้ดีที่สุด คงไม่สร้างชื่อเสียให้แม่แดงได้อับอายขายขี้หน้านะคะคงจะ คาดหวังอย่างนั้นนะคะแต่ความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเนาะค่ะดีชั่วอยู่ที่ตัวทำไงสูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัวเองเราอยากให้ลูกเป็นยังไงเราอยากอะแต่อยู่ที่ลูกเราแต่เท่าที่เราดูผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยทำให้เรารู้สึกผิดหวังค่ะ ตอบได้แค่นี้ค่ะว่า อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นลูกเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยว่าลูกจะใช้ความรู้ความสามารถที่เขาไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยเนี่ย ทำงานให้ประชาชนผู้ยากไร้ได้ยังไง แม่แดงเคยพูดเล่นๆอ่ะ อีสานเรามันแห้งแล้งพัฒนาดึงน้ำออกมานะดึงน้ำมาใช้ให้เต็มที่เราเห็นอิสราเอลเห็นอะไร ทำไมเขาทำได้ ประเทศที่เป็น ทะเลทรายทำไมเขาทำได้ คนอีสานไม่ใช่คนขี้เกียจนะคะ ขยันแต่มันไม่มีน้ำมันก็เลยมีเวลาว่างเยอะ แล้วตอนนี้โอ้โหยาบ้า ตีกันอุตลุดกินยาบ้ากินเหล้าขาวตีกันอุตลุดก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ขอ ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอให้บ้านเมืองดีขึ้นปีใหม่ ไทยเราปีหกห้า ขอให้เป็นปีที่เราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีสิ่งที่มันถูกหมกไว้ สังคม ที่มากชู้หลายเมียหลายผัวก็น่าจะต้องได้รับการปรับให้ดีขึ้น สังคมผู้ใหญ่ที่มีชื่อเสียงเกียรติยศอย่างไปอบรมหลักสูตรสูงๆเนี่ยก็เป็นที่ทำให้มันมีปัญหาเรื่องประเด็นครอบครัวก็เยอะแยะค่ะนะคะก็ อยากให้ทุกคนตระหนักในเรื่องศีลธรรมคุณธรรมให้เยอะๆ และบ้านเมืองจะผ่านพ้นไปได้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายค้านนะคะเอาเหตุเอาผลมาสู้กันแล้วก็ให้ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด หรือดำรงไว้ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดให้บ้านเมืองต่อไปค่ะ